ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน channel PONYTHSHOP channel ที่จะพาคุณน้องไปรู้จักกับของเล่นมากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม
เป็นอะไรวันนี้
วันนี้แบบปลาบปลื้มผมว่าพี่ไบค์เก็บเงินซื้อ Hairdorables ได้2กล่อง แล้วก็จะมาแกะรีวิวให้น้องๆดูกันครับนี่ คือพี่ไบค์แบบว่ามี mission ครับน้องคือพี่เนี่ยได้วิลโลมา1 2 3 4 4ตัวแล้ว ทำไม4ตัวแล้วเป็นอย่างเงี้ย <laughs> 4ตัวแล้วเราก็เลยอยากจะมาตามล่าหาอีกตัวหนึ่งที่ยังขาดอยู่นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็
จริงๆวิลโลมันออกมาแล้วกี่ตัว
ตอนนี้6
6แล้วตอนนี้มี
มี4ขาดอีก2อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัว
4
rare นะซึ่งเราจะข้ามไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาหาอีก1ตัวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้มาลุ้นกันนะครับนี่อันนี้เป็นซีรีส์1ซึ่งตอนนี้ออกมาซีรีส์2แล้วใช่ไหมพี่โกแต่ว่าซีรีส์1พี่ไบค์คือยังไม่ครบไง
ใช่ครับ ก็เลยต้องตามกลับมา
<laughs> ก็เลยต้องมาตามแกะซีรีส์1ก่อนนะครับแต่ว่าเชื่อได้เลยว่าน้องๆหลายคนอยากดูการแกะ Hairdorables มากเพราะว่ามันเป็นตุ๊กตาที่แบบว่าผมใหญ่แบบผมอลังการมากเลยจริงๆอยากจะใส่วิกมารีวิวมากเลยนะ
เนี่ยดูสิว่าอลังการแค่ไหน
นี่เห็นไหมผมใหญ่จริงนะอ่ะมาแกะเลยดีกว่าเริ่มกล่องไหนก่อนดีพี่โก
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 2 3 3 4 3 4อันนี้
ไหนอะยกไปเลยกล้องหายนอกกล้องไปเยอะมากเลยอะ อ่ะเร็วแก
โอเค
ท่าเยอะจริงๆเลย
ถ้าเยอะแกะนะฮะวิธีการแกะตอนแรกนะฮะดึงเปลือกมาเลยจ้านะครับแล้วก็
ใส่ลงถังขยะด้วย
นี่ใส่ข้างล่างข้างล่างมีถังขยะ อ่ะแกะข้างบนนะคะฟึบออกมาแบบนี้นะครับพี่ไบค์จะดึงออกมาเลยพี่โก
ครับ
ดึงออกมาเลยฟึบนะฮะแล้วก็ทำการดึงตรงนี้นะครับพร้อมนะพี่โก
ครับ
1 2 3วับนะ อันนี้นะครับเขาก็จะมีใบ checklist นะฮะซึ่งตอนนี้พี่ไบค์มีแล้วประมาณสัก 20-30 ใบ
มีแค่ไม่ตอนแรกคิดว่าจะพูดอะไรรู้ไหมพี่ใบมีแล้วสัก20-30
ว่า
ตัว แต่หมายถึงว่า 20-30 ใบ
เปล่า สะสมวันนี้นะสะสมมี 20-30 ใบ อ่ะมาดูกัน1 2 3ตะ นะฮะช่องแรกของเราปึ๊บมา number one นะฮะ
ไม่ให้น้องดูเลยเหรอว่าได้ฉากอะไร
ไม่อ๋อนี่ได้ฉากคู่ครับเป็นผู้ข้างบนนะเป็นเลยเรียกว่าฉากผู้แล้วก็เขียนคำว่า Hairdorables นะครับ
มันเหมือนกับเป็นห้องนั่งเล่นอะไรอย่างนี้เลย
ใช่นะครับมากล่องแรกนะครับเป็นตัวนี้แล้วเราก็จะแกะกล่องที่2เลยพี่โกบอกว่าให้แกะออกมาให้หมดก่อนนะครับกล่องที่2นะครับ number 3นะฮะกล่องที่3แล้วก็กล่องสุดท้าย number อะไรครับน้องๆ number 5ใช่ไหม
ไม่ใช
ไม่ใช่ต้องเป็น
่
number 4นะครับนึก 1 2 3 4นะครับ4กล่องนี้และตัวค่อยแกะใช่ไหมพี่โก
เดี๋ยวสิเรากำลังคิดว่าถ้าเกิดเราเห็นชุดแล้วเราจะรู้เลยหรือเปล่าว่ามันได้ตัวอะไร
ใช่
กับเปิดตัวเลย
หรอ
เอ๊ะหรือก็เปิดทีละ
ไม่แกะทีละอย่างนี้แหละเพราะว่าน้องๆไม่รู้ให้น้องๆทายแล้วกันว่าแกะมาจะได้ตัวอะไรแต่พี่ไบค์อยากได้เบลล่าน้องๆพี่ไบค์ยังไม่เคยได้เบลล่าเลยอะ
เปิดทีละชั้นก็ได้ ใช่ตั้งแต่แกะมาไม่เคยได้เบลล่ากันเลย
มา ใช่เมื่อกี้มีความไฟตกปะ
ใช่
โอเค <laughs> อันแรกนะฮะได้หวีนะครับหวีกับสติกเกอร์นะครับซึ่งหวีเป็นหวีสีเขียวแล้วก็เป็นสติกเกอร์แบบนี้นะสติกเกอร์ Hairdorables นะครับอ่ะมาอันที่สอง ชึบ อ่ะว้าวได้รองเท้าครับน้องๆซึ่งเป็นรองเท้าแบบว่าสีเขียวเป็นรองเท้าบูทน่ารักมากเลย
เหมือนรองเท้าหิมะเลยอ่ะ
สวยมากเลยแบบรองเท้าลุยหิมะเนาะแล้วเขาก็จะมี
ใช่
iPhone ด้วยซึ่งเป็น iPhone ที่เราไม่เคยเอามาใช้เลยนะฮะเพราะเราจะเก็บไว้ในนี้ <laughs> อ่ะอันที่3นะครับกล่องที่3เป็นรูป Skylar นะครับ Skylar พี่ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะนี่เป็นกระเป๋ายูนิคอร์นนะครับกระเป๋ายูนิคอร์นน่ารัก
เธอ ดูดิดูดิ
ใช่ปะ
ยังไม่มีใครถือใช่ไหม
ใช่ไหมอะหรือเป็นตัวอื่นถือกระเป๋ายูนิคอร์น ไม่รู้มารีบแกะก่อนอะให้ดูกับอันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ Hairdorables และอันสุดท้ายอันนี้มาดูกันว่าคืออะไรครับน้อง1 2 3 Oh my gosh it's a rainbow unicorn unicorn horn <laughs> unicorn horn เป็นที่คาดผมยูนิคอร์นนะครับน่ารักเป็นเขาสีทองแบบนี้
งั้นตัวก็ไม่ต้องลุ้นแล้ว
แล้วก็มีนี่ด้วย sticker this is sticker นะครับแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าตัวคืออะไรพร้อมนะพี่โก1 2 3ว้าว
หนึ่ง
เย้ <laughs> นี่ this is a Willow นะครับ Willow Waves นะครับก็คือเป็นรุ่น Willow Waves หรือว่า Willow ตัว Unicorn ที่พี่เบคคาร์ดอยู่นั่นเองนะครับน้องๆดีใจจังเลยอะในที่สุดเวอร์ชัน
แต่งตัว
Unicorn ก็ครบแล้วพี่โกรองเท้าเขาจะมีข้างซ้ายข้างขวานะครับน้องๆจะต้องดูข้างให้ถูกต้องนะครับไม่นั้นมันจะกดไม่ลงนะครับแล้วก็อันนี้คือ
ที่คาดผม
ที่คาดผมแล้วก็มีกระเป๋า this bag is unicorn bag
ชอบทรงผมนางจังเลยอ่ะ
นะฮะน่ารักมากเลยผมอลังการ
เป็นหน้าม้าแบบแสกกลาง่
ใช ผมอลังการมากนะครับแล้วก็ชุดมีความแบบว่าเป็นไอ้นี่เป็นเขาเรียกว่า dress bomb พี่โกคือ
อืม
นี่เห็นไหมเป็นแบบว่าวิงวิงด้วยนะครับแล้วก็มีรูปหัวใจมี glitter นะครับแล้วก็มีรองเท้าแบบนี้น่ารักเนาะอันนี้เป็นยิ้มแบบเห็นฟันใช่ไหม
ใช่
อันนี้นะครับจริงๆแล้วในซีรีส์หนึ่งเนี่ยตัวยูนิคอร์นทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ตัวนะฮะก็คือ3ตัวนี้นะมี Signature นะครับนี่ตัว Willow Unicorn ตัวนี้นะครับแล้วก็มี Willow Waves แล้วก็ตัวนี้เป็น Whimsical Willow นะครับคือ Whimsical Willow เนี่ยเขาจะมีอันนี้มา
อืม
เป็นตุ๊กตานะครับแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าแล้วก็ตัวนี้ถืออะไรมาไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่ถืออะไรเลย
อ้าวไม่ถืออะไรเลย
นะฮะอ่ะ
ไม่น่าจะใช่น่าจะต้องมีนะ
หรอไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปหรือเปล่า
ทำไมเล่นเราไม่เก็บของอย่างนี้
ไม่เก็บนะเก็บอ่ะ
เพราะฉะนั้นอีกกล่องต้องยึดคืนแล้วแหละ
ไม่เอาแกะต่ออ่ะอันนี้นะครับพี่ไว้จะวางไว้ทางนี้ก่อนอันนี้พี่ก็จะมีทั้งหมด5ตัวแล้วขาด1ตัวซึ่งเป็นตัวหายากใครที่ได้แล้วไม่อยากได้หรืออยากแลกเป็นตัวอะไรก็เอามาแลกกับพี่ไบค์ได้เลยนะพี่ไบค์พร้อมจะให้น้องๆแลกไปเลยทั้งตัวและหัวใจ อ่ะมาพี่โกอีกหนึ่งกล่องนะคะในวันนี้ซึ่งอยากได้อะไรนะคิดก่อนคิดก่อนเพราะเมื่อกี้คิดว่าอยากได้ Unicorn Wave ใช่ไหมอยากได้เบลล่านะคะอยากได้เบลล่าเบลล่าน่ารักมาก
อยากได้เบลล่า อยากได้รอยัลเบลล่า
รอยอเบลล่าเหรอ
มีไหมรูปในนี้
รอยอเบลล่าคือเบลล่าที่ใส่มงกุฎไม่มีรูป่ในนี้พี่โกนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ตัวนี้
ใช
นี่จริงๆแล้วอ่ะนางเป็น rare นะพี่โกเป็นแบบ
อืม
ultra rare ตัวนี้ก็ ultra rare ตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะซูเปอร์เนลล่าแต่ว่ามันยากที่จะได้ครับเพราะว่าคือบางคนเนี่ยเขาชอบแอบมาดูฉากใช่ไหมพี่โก
อืม
แต่ว่าตัวเบลล่าที่เป็น Royal เบลล่ากับตัวซูเปอร์เนลล่าคือไม่สามารถดูฉากได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะว่าฉากจะเป็นเหมือนตัวธรรมดาทั่วไป
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันจะ rare มาก <laughs> พี่เบลรู้สึกว่ามัน rare มากกว่าตัวที่ rare ที่สุดอะเพียงแต่ว่าตัวที่ rare ที่สุดมันมีแค่ 400ตัวในโลกใช่อะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราต้องรีบแกะกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปไหนพี่โก
อืม ผลิตน้อย ไปร้านโพนี่ทีเอ็กช็อป
ไปเปิดร้านนะครับเพราะว่าน้องๆบอกว่าทำไมเปิดร้านสายเนี่ยถ่ายคลิปอยู่ อ่ะมาต่อเลยนะครับ ชึบ อ้าวพี่โก
อะไร
ได้ฉากซ้ำอีกแล้วอะ
กรรม
ได้ฉากนี้นะฮะฉากคู่
แต่ว่าฉากก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่
ใช่ฉากไม่ได้มีปัญหานะฮะอ่ะมาแกะนะฮะ number นับไปพร้อมกัน1 2 3 number one เบอร์2นะ
Two เก่งมากครับ number three และสุดท้าย number four
เก่งมากโหน้องๆแบบว่า accent ดีมากๆเลยพี่โกอ่ะพร้อมแล้วมาแกะนะฮะอุปกรณ์ทั้ง4ชิ้นก่อนนะครับชิ้นแรก this is the first box นะฮะ first box เป็น this is a brush นะฮะเป็น brush นะฮะสี
ส้ม
ส้มสีแดงแต่เป็นแดงอมส้มพี่โกแล้วก็สติกเกอร์นะฮะแล้วก็มีกล่องที่2นะฮะเป็น
เหรอ
โทรศัพท์นะครับแล้วก็รองเท้าบูทอ้าวรองเท้าบูทอีกแล้วพี่โกซ้ำไหมอะ
แต่เหมื
คล้ายๆเดิมอ๋อไม่เหมือนแต่ก็คล้ายๆเนาะ
อนของนี่เลยอ่ะเหมือนของฮาร์โมนีเลยอ่ะ
เหมือนของ Harmony ใช่ไหม
แต่ว่าคนละสีกัน
ใช่it's a boot แล้วก็
แต่รู้แค่ว่าน่าจะไม่ซ้ำ
number 3 นะฮะตอนนี้ยังไม่ซ้ำนะครับมีนี่ this a tiara นะคะเป็น tiara สีชมพูนะครับเหมือนแบบเป็นแบบ
อุ๊ยเอาเทียร่าไปให้แฮดดูสเมื่อวานใส่ได้
ใช่โอ้ อันนั้นหายไปจริงๆน้องๆคนอื่นมีพี่ใบไม่มี อ่ะ
แกะต่อ
แกะต่อนะครับอันนี้เป็นกล่องที่4นะฮะ number 4 นะครับ เป็นแว่นตานะฮะ glasses นะฮะแว่นตานะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยนะครับ
ไม่มี iPhone เหรอ
นี่ไง iPhone อ้าวไม่ใช่ iPhone อยู่ในนี้นี่ไงไม่ได้ออกมาอ่ะอันนี้4กล่องแยกไปก่อนนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวกันดีกว่านะครับพร้อมไหมพี่โก
อืม พร้อมครับ
1 2 3ดึงเลยนะ
ถึงเลย
1 2 3ชุบไม่ต้องตกใจครับน้องๆมาแล้วกับกิจกรรมแจกของครบ 500,000 Subscribe ก่อนจะดูคลิปให้จบนะฮะพี่ไบร์ทมีโลโก้ที่จะให้น้องๆจดไว้ซึ่งจะมีโลโก้แบบนี้ขึ้นมาในคลิปใดคลิปหนึ่งเพราะฉะนั้นต่อไปจากคลิปนี้นะน้องๆจะต้องดูให้ครบทุกคลิปและต้องดูให้ครบทุกเวลาด้วยเพราะพี่ไบร์ทจะแทรกขึ้นมาแบบนี้อ่ะโลโก้แรกในวันนี้นะ อะไรเอ่ยโลโก้อะไรหากระดาษนะครับที่คิดว่าจะไม่ทำหายอย่างแน่นอนจดโลโก้อันนี้ไปก่อนวาดเลยวาดตามโลโก้นี้เลยนะฮะวาดตามเลยแล้วจดเอาไว้แล้วไปดูในคลิปต่อๆไปนะครับว่าจะมีโลโก้อะไรขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวใครสะสมค้นลับครบตามจำนวนที่พี่ไบค์แจ้งนะฮะก็เข้าไปร่วมกิจกรรมแจกของครบ 500,000 subscribe ได้เลยอะ ไม่กวนแล้วไปดูคลิปกันต่อครับ ทาดา
อะไร
เย้
พอพอพอนั่งนั่งนั่ง
ดีใจอะ
เล่นใหญ่ไปป่ะ
เล่ โอ้ยดีใจเดี๋ยว ดึงออกมาก่อน น้องๆครับ เดี๋ยว เจ็บคอ ได้ตัวแล ซูเปอร์เนลล่า Oh my gosh Oh my gosh ประทับใจมากเลยพี่โก คือไม่ได้เบลล่าแต่ว่าได้ซูเปอร์เนลล่าก็ดีแล้วอะ
แต่นะ แต่นางมีความเหมือนผีดิบเลยนะ
ทำไมอ๋อสีผิว
ผิวสีนางซีดมากอ่ะ
ใช่คือปกติแล้วอะเนลล่านางจะเป็นสีผิวปกติ
ใช
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าร่างซูเปอร์เนลล่าเหมือนเป็นแบบคือนางเหมือนเป็นแบบว่าซูเปอร์โนวาอะไรประมาณนี้เนาะแบบเป็นบนอวกาศอยู่บนอวกาศอะไรอย่างเงี้ย
่ นางมาเหมือนเป็นตัวแบบมาจากต่างเอ้ยอะไรนะมาจากต่างดาว
มาจากต่างดาว นี่เห็นไหมคือสีผิวเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะฮะซึ่งพี่ไปเห็นฝรั่งบางคนเนี่ยเขาเอาพวก Monster High อะพี่โกแบบมาเปลี่ยน
อ่ะฮะ
body ใส่อะไรอย่างเงี้ยใช้แฟรงกี้มาเปลี่ยน
อืม อืมอืมอืมได้อยู่
ยังไงอยู่เลย
เอาแต่งตัวแต่งตัวแต่งตัว
แต่งตัวแต่งตัว Oh my god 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 พูดไม่ภาษาเลย โอ้ ดีใจจังเลยอะคือไม่คิดว่าจะได้ตัวเนี้ยพี่ไบค์เกือบจะไปประมูลมาแล้ว เกือบจะไปซื้อมาในราคาที่แบบแพงมากๆแล้วแบบได้แล้วครับน้องๆอะใส่มงกุฎจะเป็นแบบว่าเหมือนโบแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปมงกุฎใช่
หวีสับ โบอะไรล่ะหวีสับ
เขาเรียกหวีสับเหรอ
ใช่
คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีหวีแบบอีกอันนึงที่เขาให้มาพี่โกจริงๆแล้วเราสามารถนำมาเป็นแบบว่าหวีสับได้เหมือนกันนะ
อือหือ
เนี่ย
อือหือ
นี่ออกไหม
ไม่เอาเอาออกไปเถอะ
เนี่ยอะใส่ตัวนี้แล้วกันอะ เนี่ยได้ไหม
อ
เป็นโบนะครับอันนี้เราก็จะใส่เป็นมงกุฎแบบนี้แล้วก็มี
ืม
glasses นะฮะมีแว่นตานะครับชูบใส่มาฟลุปอันนี้ก็เป็น tiara นะฮะ ไม่ tiara สิอันนี้เขาเรียกว่าอะไร crown นะฮะ
อือหือ
มงกุฎ อลังการมากครับน้องๆคือผิวเขาจะเป็นสีพิเศษอย่างที่เบบอกนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยจะมีความเป็น glitter วิงวิงด้วยนะครับเป็นแล้วก็เป็นผ้าแบบแววแววสีรุ้งนะครับรองเท้าเป็นรองเท้าบูทนะครับแล้วก็ผมนะครับจะมีทั้งหมด2สี3สีนะครับเป็นไล่สีกันเลยสีฟ้าสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีวิงวิง tinsel แบบนี้ด้วยแต่ว่าเวลาหวีนะพี่ไบแนะนำให้ดึงตัว tinsel ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็
ดึงดึงดึง ดึงทิ้งไปเลยใช่ไหม <laughs>
ไม่ใช่ดึงทิ้งดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครได้อย่างเงี้ยให้ดึง tinsel ขึ้นมาแล้วค่อยหวีแบบนี้นะครับข้างล่าง
เพราะตัว tinsel ถ้าสมมติว่าหวีไปนานๆมันจะแตก
มันจะแตกคำว่าแตกก็คือมันจะหยิกหยิกหยิกอันนี้คือมันยังเป็นเส้นตรงๆเห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหวีจนมันพังมันจะแบบเป็นเส้นหยิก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 นะฮะหรือว่าถ้าเกิดของใครพังแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็ไม่อยากได้นะฮะก็เอามาแลกได้นะฮะพี่ไบร์ทอยากจะมีตัวนี้สัก10 ตัว <laughs> คือซีรีส์1อ่ะเสียดายที่เขาไม่มี stand ตั้งให้นะครับแต่ว่าซีรีส์2อ่ะเขามีใช่ไหมพี่โก
ใช
เนี่ย
่
คือสีเข้ากับนางมากเลยอ่ะดูดิ หรือถ้าเป็นสีชมพูก็เข้าเหมือนกันเนาะ
แต่ชอบชุดมากเลยขึ้นแสงขึ้นไฟมาก
ใช่ ใช่สวยมากเลยดีใจดีใจทุกคนปรบมือ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1แฮ่ <laughs> บ้าไปแล้วตอนนี้คือบ้าไปแล้วอะมาดูกันดีกว่านะฮะวันนี้นะพี่ไปได้2ตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็น Willow Waves นะครับแล้วก็ตัว Super Nella นะครับ2ตัวน่ารักมากเป็นตัวที่พี่อยากได้ทั้ง2ตัวเลยแต่ว่าในซีรีส์1เนี่ยพี่ไปยังขาดอีกหลายตัวเลยนะฮะตอนนี้เราจะหาใบโบรชัวร์มาดูกันพี่โกพี่ไบนะครับที่ตัวที่ยังขาดอยู่แล้วก็อยากจะได้มากๆเลยก็คือตัวเบลล่าตัวนี้
ครับ
Royal Bella อันนี้ก็อยากได้เบลล่า2ตัวนี้เลยอยากได้นะครับแล้วก็
อืม
มี Cat Walk ที่เป็นตัวซีรีส์ตัวที่เป็น Signature พี่ไบก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
และมีตัวอะไรอีกพี่โก
ไม่มีแล้วนะ
มีอีกไหมที่อยากได้ในนี้
เพราะเรเน่เธอก็ไปบิดประมูลมาแล้ว
อ้าวแต่ยังไม่เคยบอกน้องๆพี่โกบอกน้องๆทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไว้วันหลังมาโชว์แล้วกันใครอยากดูนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอางี้
อะไร
โชว์ได้ก็ต่อเมื่อได้ตัว
วิลโลแล้ว
วิลโลที่เป็นนางเงือกแล้ว
โอ้ยวิลโลนางเงือกจะได้ไหมนะ ใครได้นะฮะอย่าลืมนะฮะเอามาแลกกับพี่ไบได้เอามาขายต่อพี่ไบก็ได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะใครอยากจะ ให้พี่โก อนุญาตให้พี่ไบเอาตัวนี้มาโชว์ก็คือต้องเอาวิลโลมาให้พี่ก่อน <laughs> นี่คือการสะกดจิต <laughs> เอาเป็นว่าใครอยากดูคลิปแกะนะครับ Hairdorables หรือว่าของเล่นอีกมากมายนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของพี่ไบด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พี่ไบคงจะต้องขอตัวรีบไปเปิดร้านก่อนส่วนใครนะฮะอยากจะแกะแบบนี้ก็อย่าลืมเข้าไปนะฮะติดตามเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PonyTHShop รวมถึง Line Official @ponythshop เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆ Summer Splash มาด้วยนะคะรวมถึงอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพราะว่าในคลิปหนึ่งนะฮะพี่ไบร์ทจะบอกโค้ดบางอย่างมันจะพุ่งขึ้นมาเลยพี่โก
อือหือ
เป็นโค้ดบางอย่างซึ่งจะต้องสะสมโค้ดให้ครบแล้วไปร่วมกับกิจกรรมแจกของครบ5อะไรนะ50 subscribe 50 subscribe 500,000 subscribe นะฮะวันนี้เอาเป็นว่าพี่ไบร์ทขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
500,000